ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ ก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวตลาดน้ำอโยธยาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แล้วก็วันนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดอโยธยานะคะ ท่านก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะคะ กับพระครูสังฆรักษ์ปัญญาพล ปัญญาพระโรด็อกเตอร์นะคะ ท่านเจ้าอาวาสวัดอโยธยานั่นเองค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาชมข่าวประชาสัมพันธ์กันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรกับสาธุชนทุกท่านนะวันนี้อาตมาพระครูสังฆรักษ์ปัญญาพลปัญญาพโรด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดอโยธยานะวันนี้ก็ได้มาเจอ ดีเจต้นน้ำนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีก็จะฝาก งานประชาสัมพันธ์ของวัดอโยธยานะในช่วงเทศกาลออกพรรษานี้นะ งานแรกนี้ก็ที่วัดอโยธยาก็จะจัดงานบุญงานบุญอันยิ่งใหญ่เรียกว่างานบุญกฐินสามัคคีนะปีนี้ทางวัดก็จะจัดกำหนดการในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นี้ก็จะตรงกับวันอาทิตย์นะก็กำหนดการก็วันนั้นก็ตอนเช้านะเราก็จะร่วมกันถวายภัตตาหารเพลหลังจากนั้นแล้วก็จะมีพิธีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็จะเป็นพิธี ถวายองค์ กฐินที่ ในโดมอเนกประสงค์ของวัดอโยธยานะจึงขอเจริญพรเรียนเชิญสาธุชนผู้ มีจิตศรัทธาผู้มีบุญตรงนี้นะมาร่วมบุญกฐินกับทางวัดอโยธยา หรือว่าจะทำบุญนะในออนไลน์นะหรือในเฟซตรงนี้เดี๋ยวอาตมาก็จะส่งไปยังท่านดีเจต้นน้ำตรงนี้ให้แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งส่วนงานอีกงานหนึ่งก็คือเป็นงานที่สำคัญงานเกี่ยวกับเรื่องประเพณีและวัฒนธรรมนะคือประเพณีลอยกระทงของวัดอโยธยานี้ก็จัดกันมาเป็นประจำหลายๆปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะปีนี้นะเราได้จัดงาน หลายๆอย่างนะตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะมีการละเล่นกีฬานะทางน้ำนะจะเป็นมวยทะเลหรือว่า กีฬาเกี่ยวกับเรื่องแข่งเรือแข่งเรือพาเรือเรียกว่า หัวใบ้ท้ายบอดนะตรงนี้แล้วก็มีกิจกรรมวัฒนธรรมคือการแสดงเพลงเรือทางน้ำโดยทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะในภาคกลางคืนเราก็มีการ ประกวดหนูน้อยนพมาศนะที่ บริเวณ เวทีกลางวัดอโยธยาและก็ชมการแสดงละครอิงประวัติศาสตร์นะของตลาดน้ำอโยธยานะที่จะไปทำการแสดงที่บริเวณ ลานวัดอโยธยาในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี่จะเริ่มเวลาแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะ วันนั้นถือว่าการ งานลอยกระทงวัดอโยธยานี้เราก็จะมีความสำคัญ ประชาชนก็จะมาร่วมลอยกระทงในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ถือว่าวัดอโยธยามีน้ำบ่อสิทธิ์ที่จะให้สาธุชนนั้นได้ลอยกระทงกันในบ่อน้ำนั้นนี้นะแต่ถือว่าเรียนเชิญนะเยาวชนเด็กๆน้องๆหนูๆที่มีอายุระหว่าง 8 ถึง 12 ปีนะร่วมนะประกวดหนูน้อยนพมาศนะ8 ถึง 12 ปีนะสมัครได้ที่วัดอโยธยานะที่วัดอโยธยาโดยเดี๋ยวอาตมาก็จะส่งกำหนดการให้ดีเจต้นน้ำได้รับทราบและแจ้งให้สาธุชนได้ทราบกันตรงนี้ก็เป็นสองงานที่ในปีนี้ในที่เหลือในงานปีต่อไปเดี๋ยวก็จะแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งก็ขอเจริญพรขอเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยว วัดอโยธยาในงานลอยกระทงหรือมาร่วมบุญงานกฐินสามัคคีวัดอโยธยาโดยเฉพาะวันนี้กองบุญของวัดอโยธยาก็มาตั้งกองบุญที่ตลาดน้ำอโยธยาหลายวันที่ผ่านมาเพื่อร่วม บุญในทางนี้ก็ขอเจริญพรกับสาธุชนทุกท่านขอเจริญพร